จงเจริญสมาธิ จักรู้อริยสัจตามเป็นจริง ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง รู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งอะไรเล่า รู้ได้ตามเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินเพื่อให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดของทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด